สด 1,200 บาท ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการรพสตนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับได้มอบรางวัลที่
ครับผม
3จำนวน 1,200 บาทได้แก่โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลาง
เจ้า
บ้านหนองเมืองกลางมาเลยครับ
ส่งตัวแทนนะครับ
ส่งตัวแทนมาเลยครับรับรางวัล 1,200 บาทครับ ลูกๆบ้านหนองเมืองกลางครับมารับรางวัลเลยครับ
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ตัวแทนก็ได้คุณครูก็ได้นะครับ
ให้คุณครูก็ได้ครับแต่นักเรียนไม่พร้อม
หนองเมืองกลางครับหนองเมืองกลาง
ส่งตัวแทนครับ
คุณครูอยู่ไหมครับคุณครู
ตัวแทนก็ได้นะพี่แชมป์นะ
ตัวแทนจากอบต.กุดชุมเราขึ้นมาเลยหนึ่งท่าน
นี่ขึ้นมา ทีมงานต้องมารับก่อน
แล้ว อันนี้โรงเรียนไหนคุณครูโรงเรียนไหน
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่างภาพ
ทีมงานอบตเราหนึ่งท่านขึ้นมา
มาแล้ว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 
อันอบตเข้ากับพอดีในอบตกุดชุม
มาที่มา รับแทนเนี่ย
ตัวแทนอบตกุดชุมหนึ่งท่าน ใครก็ได้ขึ้นมาหนึ่งคนอบตกุดชุม
คุณครูคุณครูก็ได้
มาเป็นตัวแทนรับหน่อยเร็ว เอาคุณครูนี่แหละรับแทนเลยเอาอยู่ทั้งเวที
เดี๋ยวพวกนี้รับแทนคุณครูสาวสวย
รับรางวัล 1,200 บาทครับ
เสียงปรบมือต้อนรับโอเค 1,200 บาทเขารับไป เป็นตัวแทนครับ ขอบคุณมากครับ และรางวัลต่อไปคุณจำ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสด 1,300 บาทนะครับ
เยอะขึ้นกว่ากัน
1,300 บาทจากท่านประธานสภา
ครับผม
นะครับท่านประธานสภามอบรางวัลให้แก่ทีม โรงเรียนบ้านหนองแก
น้องเอ เรียนเชิญท่านประธานสภาครับ
บ้านหนองแกครับคุณครูมาเลยครับคุณครูมาบ้านหนองแกเจ้าของพื้นที่เจ้าของสถานที่
ต้องมารับมา อาจารย์จะเผาแล้วอาจารย์จะเผาแล้วใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นอาจารย์ครับ นี่คุณครูสาวสวย ใช่ใช่ใช่
อันนี้แปรรูปเป็นวุ้นลำไย
ใช่ดิ
วุ้นลำไยในม่านเมฆ
ครับผม
เงินสด 1,300 บาทครับ
โอ้
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกศักดาขวัญบุญจันทร์
ครับผม
อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรมอบรางวัลชนะเลิศให้กับการแข่งขัน
ตัวจริงเสียงจริง
การประกวดแปรรูปอาหารจากลำไย
ครับผม
ได้แก่ทีมจากโรงเรียนบ้านหนองเรือ
โอ้ น้องเรือน้องเรือวันนี้คุณครูมาด้วย
ขึ้นมาเลยลูก
คุณครูน้องสาวน้องสาวมาด้วยมาด้วยเชิญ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 ทุกท่านมาร่วมถ่ายภาพด้วย
อันนี้แปรรูปเป็นแยมลำไย
ครับผม ใช่ดิ
แยมลำไยครับชนะเลิศไปแล้ว
แน่นอนแน่นอน นี่คุณครูเชิญถ่ายรูปเลย มอบรางวัล วันนี้มอบพิเศษเลยนะครับมอบพิเศษเลย
ครับรับรางวัล 1,500 บาทครับ
โอ้ ครับผม
ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะเราจะประกาศผลนะอันนี้มีโรงเรียนเดียวเลย
ได้
นะเดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านมอบพร้อมกันเลยนะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นท่านศักดาท่าน นะ อันนี้ ขออนุญาตชื่อท่านอีกทีหนึ่ง
ชื่อ รองนายก
ท่านประเสียร ท่านประเสียรสุวรรณสา
สุวรรณสา
ประธานสภา
ครับผม
นะครับแล้วก็ท่านผอ.รพ.สต.นะมอบพร้อมกันเลย
ใช่ใช่ใช่มอบพร้อมกัน
นะครับมีทีมเดียวครับที่ส่งเข้าประกวดโรงเรียนบ้านเมืองกลางประชานุกูล
โรงเรียน บ้านหนองเมืองกลางประชานุกูลครับเชิญครับส่งตัวแทนครับ
เมืองกลางประชานุกูลครับ มารับรางวัลเลยครับชนะเลิศ
ไปหรอไปหรอ
คุณครูก็ได้ครับตัวแทน
ไปคุณครูก็ได้
มา ปีนี้มีทีมเดียว
ครับอีก5 นาทีไม่มาตัดสิทธิ์ครับ ว้ายมีตัดสิทธิ์ด้วย มาต้องรีบมาครับคุณครู คุณครูคุณครู
เอาตัวแทนมาเลยครับตัวแทน
มาแล้วส่งตัวแทนมาแล้วคุณครูสาวสวย มาหน่อยมาหน่อยเร็ว
อันนี้แหละคุณครูที่รับอีกรอบ มาอีกมาอีกรอบนึง
อันนี้ก็ได้โอเค มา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  รับมอบ
โอเค กราบขอบพระคุณทั้งสามท่านครับกราบขอบคุณท่านรองผู้การ
ครับผม สุดยอดครับขอบคุณมากครับ
ผอ. แล้วก็ท่านประธานสภาครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
วันนี้ผมและคุณสมิงดำนะครับมอบหน้าที่ให้กับคุณพรากรนะครับสานต่อการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภทหญิงและก็ประเภทชายวันนี้มี
เชื่อ